สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมจะแนะนำการต่อสายสวิตช์ทางเดียวควบคุมเต้ารับไฟฟ้าให้กับเพื่อนๆครับ โดยอุปกรณ์ที่ใช้นะครับตัวแรกก็จะเป็นสวิตช์ทางเดียวครับซึ่งจะทนกระแสไฟฟ้าได้ สิบหก แอมแปร์ครับ โดยขั้วทางด้านไฟเข้านะครับก็จะต่อสายลายจากเบรกเกอร์ย่อยในตู้ไฟฟ้าหรือจุดต่อสายลายมาเข้าที่ขั้วด้านบนของสวิตช์ครับซึ่งทั้งสองรูนี้นะครับภายในก็จะต่อถึงกันครับ ส่วนสายทางด้านไฟออกนะครับก็จะต่อสายจากขั้วด้านล่างของสวิตช์ออกไปใช้งานซึ่งทั้งสองรูนี้นะครับภายในก็จะต่อถึงกันครับ ในการต่อใช้งานสวิตช์ทางเดียวนั้นนะครับสายลายก็จะแนะนำให้ต่อสายเข้าที่ขั้วด้านบนของสวิตช์ครับส่วนอีกรูหนึ่งนั้นนะครับก็สามารถต่อพ่วงสายลายไปยังอุปกรณ์อื่นได้เช่นพ่วงไปยังสวิตช์อีกตัวหนึ่งครับ ส่วนขั้วที่ด้านล่างของสวิตช์นะครับก็จะต่อสายออกไปยังโหลดครับ โดยการทำงานของสวิตช์ทางเดียวนั้นนะครับภายในก็จะมีหน้าสัมผัสทองแดงอยู่ครับโดยจะตัดและต่อวงจรระหว่างขั้วด้านไฟเข้ากับขั้วด้านไฟออกครับ จากรูปตัวอย่างนี้นะครับหน้าสัมผัสของสวิตช์ก็จะเปิดอยู่ครับและเมื่อเรากดสวิตช์หนึ่งครั้งหน้าสัมผัสทองแดงภายในสวิตช์ก็จะเชื่อมต่อกันทำให้ไฟที่รออยู่ขั้วด้านขาเข้าไหลผ่านหน้าสัมผัสทองแดงภายในสวิตช์และไหลออกมายังขั้วด้านขาออกของสวิตช์ไปยังโหลดครับ และเมื่อเรากดที่หน้าสวิตช์อีกหนึ่งครั้งนะครับหน้าสัมผัสทองแดงภายในสวิตช์ก็จะเปิดออกครับทำให้วงจรไฟฟ้าที่ขั้วด้านไฟเข้ากับขั้วด้านไฟออกนั้นไม่เชื่อมต่อกันครับ ส่วนอุปกรณ์อีกตัวก็จะเป็นเต้ารับเดี่ยวแบบมีขากราวนะครับซึ่งจะทนกระแสไฟฟ้าได้ สิบหก แอมแปร์ครับ ที่ด้านหลังของเต้ารับตัวนี้ก็จะมีขั้วอยู่สามขั้วนะครับโดยจะมีขั้วลายที่มีข้อความตัวอักษร L กำกับไว้โดยที่ขั้วนี้นะครับทั้งสองรูก็จะต่อถึงกันครับ ถัดไปก็จะเป็นขั้วนิวทรัลนะครับที่มีข้อความตัวอักษร N กำกับไว้โดยที่ขั้วนี้ทั้งสองรูก็จะต่อถึงกันครับ ถัดไปก็จะเป็นขั้วกราวนะครับที่มีสัญลักษณ์การต่อลงดินแสดงกำกับไว้หรือบางยี่ห้อก็อาจจะมีข้อความตัวอักษร G กำกับไว้ครับ โดยที่ขั้วนี้นะครับทั้งสองรูก็จะต่อถึงกันครับ ในการต่อใช้งานเต้ารับเดี่ยวแบบมีขา ground นั้นนะครับ สายไลน์เราก็จะต่อสายเข้าที่ขั้ว L ของอุปกรณ์ครับ ส่วนอีกรูหนึ่งนั้นก็จะใช้ต่อสายไลน์ออกไปยังอุปกรณ์ตัวอื่นได้ครับ ส่วนสาย neutral นั้นนะครับ ก็จะต่อสายเข้าที่ขั้ว N ของอุปกรณ์ครับ ส่วนอีกรูหนึ่งนั้นก็สามารถต่อสาย neutral ออกไปยังอุปกรณ์อื่นได้ครับ ส่วนสาย ground นะครับ ก็จะต่อสายเข้าที่ขั้ว G ของอุปกรณ์ครับ ส่วนอีกรูหนึ่งนั้นนะครับ ก็ใช้ต่อสาย ground ออกไปยังอุปกรณ์อื่นได้ครับ อุปกรณ์ตัวต่อไปก็จะเป็นหน้ากากแบบ สาม ช่องนะครับ และถ้าติดตั้งสวิตช์และเต้ารับเดี่ยวที่ด้านหลังของอุปกรณ์ก็จะเป็นดังรูปตัวอย่างนี้ครับ เพื่อนๆมาดูตัวอย่างการต่อสายใช้งานสวิตช์ทางเดียว หนึ่ง ตัว ควบคุมเต้ารับเดี่ยวแบบมีขาดิน หนึ่ง ตัวกันสักเล็กน้อยนะครับ เริ่มจากสายลายนะครับ ก็จะต่อสายเข้าที่ขั้วด้านบนของสวิตช์ทางเดียวครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็จะต่อสายลายออกจากที่ขั้วด้านล่างของสวิตช์ไปยังขั้ว L ของเต้ารับครับ ส่วนสาย neutral นะครับ ก็จะต่อสายจาก busbar neutral ที่ตู้ไฟฟ้า หรือจุดต่อสาย neutral มายังขั้ว N ที่เต้ารับครับ ส่วนสาย ground นะครับ ก็จะต่อสายจาก busbar ground ที่ตู้ไฟฟ้า หรือจุดต่อสาย ground มายังขั้ว G ของเต้ารับครับ โดยการต่อสายวงจรนี้นะครับ สายลายเราก็จะต่อสายจากขั้ว L จากเซอร์กิตเบรกเกอร์ย่อยในตู้ไฟฟ้าครับ ซึ่งแนะนำให้ใช้ขนาดเบรกเกอร์ต่ำสุดที่ สิบหก แอมแปร์ครับ โดยจะต่อสายลายนะครับ จากจุดต่อสายมายังอุปกรณ์ครับ ส่วนสาย neutral ก็จะต่อสายจาก busbar neutral ในตู้ไฟฟ้า และต่อสาย neutral จากจุดต่อสาย neutral มาที่อุปกรณ์ครับ ส่วนสาย ground นะครับ ก็จะต่อสายจาก busbar ground ในตู้ไฟฟ้า และต่อสาย ground จากจุดต่อสาย ground มาที่อุปกรณ์ครับ ซึ่งผมแนะนำขนาดสายไฟนะครับ ให้ใช้ขนาดต่ำสุดที่ สองจุดห้า ตารางมิลลิเมตรครับ ซึ่งการต่อสายสวิตช์ทางเดียว หนึ่ง ตัวควบคุมเต้ารับไฟฟ้านะครับ ก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้กับไฟหัวเตียงเป็นต้นครับ หรืออาจจะใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่กินกระแสไฟฟ้าไม่มากนักได้ครับ และไม่แนะนำให้นำไปใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่กินกระแสมากเกินไปนะครับ อย่างเช่นไมโครเวฟครับ เพื่อนๆสามารถนำไปต่อใช้งานคู่กับวงจรเต้ารับไฟฟ้าในบ้านของเพื่อนๆได้นะครับ และแนะนำว่าในหนึ่งวงจรนั้นควรมีเต้ารับทั้งหมดไม่เกิน สิบ จุดครับ แต่ถ้าเพื่อนๆติดตั้งสวิตช์ไฟฟ้าและเต้ารับไฟฟ้าในบล็อกเดียวกันนะครับ โดยใช้สวิตช์ควบคุมหลอดไฟ แนะนำให้เพื่อนๆควรแยกระหว่างวงจรแสงสว่างกับวงจรเต้ารับไฟฟ้าออกจากกันครับ โดยการแยกเซอร์กิตเบรกเกอร์ แยกสายลาย สาย neutral และสาย ground ออกจากกันครับ และหวังว่าเนื้อหาในคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ในชีวิตประจำวันนะครับ และต้องขอขอบคุณร้านไฟฟ้าและสายไฟฟ้าราคาถูก NBS Electric Home พระรามสองบางบอนด้วยนะครับที่ร่วมสนับสนุนอุปกรณ์ที่ใช้ถ่ายทำในคลิปนี้ครับ ร้าน NBS Electric Home นะครับจำหน่ายอุปกรณ์ไฟฟ้าราคาถูก ทั้งสายไฟฟ้า ท่อร้อยสาย ตู้ไฟฟ้า และดวงโคมไฟฟ้าแบรนด์ Daishida Plus และหลากหลายยี่ห้อครับ ร้าน NBS Electric Home นะครับตั้งอยู่บนถนนเอกชัยบางบอน ระหว่างซอยเอกชัย ห้าสิบสอง และซอยเอกชัย ห้าสิบ ครับ เปิดให้บริการวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับ ตั้งแต่ แปดโมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น เบอร์โทรร้าน ศูนย์ เก้า แปด สอง ห้า สาม เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก ครับ เพื่อนๆท่านใดที่สนใจนะครับ ผมจะวางรายละเอียดร้านไว้ใต้วิดีโอคลิปนี้ครับ และถ้าเพื่อนๆแจ้งจากทางร้านนะครับว่าแนะนำมาจากช่อง THE KOP Engineer ก็จะได้รับส่วนลดอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ คิดจะซื้ออุปกรณ์ไฟฟ้าราคาถูก บริการฉับไวไม่ต้องรอคิวนาน เชิญที่ร้าน NBS Electric Home ครับ หวังว่าเนื้อหาในคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบขอให้กดไลค์ ถ้าใช่ขอให้กดแชร์ และก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกับสาระดีๆได้ใหม่กับช่อง THE KOP Engineer สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
We are all supporters, and we come from Liverpool. Ale, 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 ale.